ค่ะ มาให้อาหารเป็ดตอนเช้านะคะ วันนี้ไข่ไม่ได้เก็บให้ดูค่ะ
จับไปลกนะ
อืม เขาไม่ค่อยไข่ค่ะ ไข่ได้ประมาณยี่สิบฟอง ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บไข่ไว้ให้ นี่กำลังจะให้อาหารเป็ดนะคะ ค่ะ เปิดคอกปุ๊บ นางก็ลงไปเล่นน้ำเลยค่ะ นี่คอกเป็ดนะคะ โอ้ มีเจ้านายอยู่ตัวหนึ่งค่ะ เฝ้าเป็ดให้ อืม อาหารเขาไม่ยากค่ะ มีรำ มี หัวอาหาร ครึ่งถุง มีข้าวปลาย มีรำค่ะ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ แต่รู้สึกหัวอาหารจะแพงนะคะตอนนี้ กำลังคลุก รอแป๊บ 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 บางตัวรอไม่ไหวค่ะ ค่ะ เป็ดกำลัง กินข้าวอยู่นะคะ มีเล่นน้ำด้วยอะไรด้วย มีบ่อให้เล่น ค่ะ บ้านเราอากาศดีนะคะ สบายสบายค่ะ ไม่ต้องรีบ ชีวิตมีความสุข